สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นในภาคบ่ายนะครับพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นในช่วงบ่ายนี้ไปพร้อมๆกันครับสำหรับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นแม้ว่าจะเห็นสัญญาณการปรับย่อลงมาบ้างในช่วงสายๆก็ตามนะครับแต่ว่าบรรยากาศช่วงท้ายตลาดยังคงกลับมาคึกคักแล้วก็ดัชนีพยายามที่จะดันกลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้ครับล่าสุดผมพาคุณผู้ชมไปดูตลาดหุ้นกันสักเล็กน้อยนะครับปิดตลาดบรรยากาศในช่วงครึ่งเช้าดูเหมือนว่าจะสามารถกลับมายืนในแดนบวกได้นะครับแม้ว่าจะบวกได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับล่าสุดเซ็นเด็กไทยปิดตลาดครึ่งเช้านะครับยืนอยู่ที่ 1,542.86 จุดครับบวกมาเล็กน้อย 8 จุดขออภัยครับ 0.89 จุดเท่านั้นครับส่วนมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 22,000 กว่าล้านบาทครับ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์การซื้อขายสูงสุดวันนี้นะครับนำมาตัวของเดินเรือนะครับอย่างตัว TTA ครับบวกขึ้นมา 60 สตางค์ล่าสุดอยู่ที่ 21 บาท 70 สตางค์ครับในขณะที่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างอย่าง CK ยังคงตามมาเป็นอันดับ 2 ยืนอยู่ที่ 27 บาทวันนี้ปรับลดลงมา 25 สตางค์นะครับจัสมินราคายังคงถูกกดต่อครับล่าสุดกดลงมา 5 สตางค์ครับยืนอยู่ที่ 6 บาท 45 สตางค์ส่วนทูราคาวันนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยืนอยู่ที่ 10 บาท 10 สตางค์ครับบีแลนด์ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 5 แต่ว่าราคายังคงปรับลดลงครับลดลงมา 2 สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ 2 บาท 12 สตางค์ครับ ไปดูฟากตลาดของหุ้นฟิวเจอร์กันบ้างนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นส่วนใหญ่สามารถปรับอยู่ในแดนบวกได้แต่ดูเหมือนว่าฟิวเจอร์นาทีนี้นะครับบางตลาดจะยังคงบวกแล้วก็บางตลาดยังคงลบอยู่นะครับล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์ครับลดลงมาเล็กน้อยครับ1จุด NASDAQ บวก5จุดครับ S&P 500 ลดลงมา 0.10 จุดครับขณะที่ฟากของฟิวเจอร์ยุโรปนะครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมาเกือบจะทุกตลาดครับฟิวเจอร์ของยุโรปฟุตซี่ลอนดอน100 บวกขึ้นมา 17 จุดครับ CAC 40 บวกขึ้นมา 14 จุดและ DAX เยอรมนีบวกขึ้นมา 21 จุดครับ ไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับล่าสุดในตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียนิเกอิโตเกียวนะครับยังคงบวกขึ้นมาแม้ว่าจะบวกเล็กน้อยครับ 3.77 จุดครับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวกขึ้นมา 12 จุดฮั่งเซ็งฮ่องกงบวกขึ้นมา 105 จุดครับไต้หวันลดลงมา 23 จุดจาการ์ตาลดลงมา 10 จุดครับตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้บวกขึ้นมา 1.62 จุดครับ ฉะนั้นมุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้วางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่บรรยากาศตลาดหุ้นไทยเริ่มเห็นการผันผวนแบบนี้ยังไงดีแน่นอนว่าภาพรวมของตลาดหุ้นยังคงเกาะอยู่แถวระดับ 1,540 อยู่ยังคงไม่ไปไหนวางกลยุทธ์แบบนี้ด้วยการเลือกซื้อหุ้นแบบไหนดีนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยพร้อมกันครับนั่งอยู่ข้างกับผมแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากตัวเลขดัชนีแล้วตอนนี้ยังคงเห็นสัญญาณการดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่ย่อลงไปจาก 1,540 นิดๆแล้วก็กลับขึ้นมายืนอยู่แถวระดับนี้ประเมินต่อยังไงดีครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวสัญญาณทางเทคนิคนะครับ ตลาดน่าจะมีภาพของการลดความร้อนแรงลงนะครับหรือว่ามีภาพของการพักตัวบ้างนะครับในช่วงวัน2วันนี้ซึ่งประเมินว่าไม่น่าจะเป็นจุดอะไรที่จะต้องกังวลนะครับในเชิงของตัวเทคนิคนะครับก็ถ้าหากว่ามีภาพของการพักตัวลงมาเนี่ยนะครับในโซนบริเวณแนวรับนะครับ
ครับ
1,535 นะครับก็น่าจะรับอยู่นะครับในภาพสั้นๆแล้วก็ ถ้ายืนอยู่ได้แล้วรับอยู่เนี่ยผมว่าในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะลุ้นในเรื่องของการเล่นขึ้นต่อนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างจุดสูงสุดใหม่ที่เกินจากบริเวณ 1,550 จุดขึ้นไปนะครับปัจจัยที่เป็นตัวสนับสนุนนะครับตลาดหุ้นไทยหลักๆในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวปันผลระหว่างกาลนะครับก็ต้องบอกว่าปันผลของบ้านเราเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับมากกว่าเมื่อเทียบกับภูมิภาคแล้วก็พอมันให้ปันผลเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะมีผลบวกกับในเรื่องของตัวราคาหุ้นก็คือว่าการให้
ครับ
ผลตอบแทนเนี่ยนะครับเฉลี่ยก็ประมาณสัก 2% กว่าๆ 3% มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวแรงซื้อคืนที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนขึ้นเครื่องหมาย XD ในช่วงของปลายเดือนนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยหุ้นหลายๆตัวนะครับรอการขึ้นเครื่องหมายอยู่นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหนึ่งนะครับที่ทำให้ในเรื่องของตัวหุ้นที่เป็นรายตัวที่มีการประกาศปันผลระหว่างกาลแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะขึ้นได้ดีกว่าตลาดแล้วก็เป็นตัวที่หนุนในเรื่องของตัวอินเด็กซ์อยู่ในช่วงนี้นะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยในต่างประเทศเองในช่วงนี้เนี่ยผมว่ายังไม่มีเรื่องอะไรที่จะมีนัยยะเพียงพอที่จะกดตลาดหุ้นให้ตกลงมาแรงได้นะครับก็ไล่กันมาเนี่ยอย่างเช่นในส่วนของตัว
ครับ
GDP ในฝั่งยุโรปเมื่อวันก่อนนะครับก็ไม่ได้แย่ลงไปมากกว่าที่ตลาดมีการประเมินกันเอาไว้นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นตลาดหุ้นยุโรปที่ตกกันมาก่อนหน้า ก็คือหลักๆเนี่ยนะครับมาจากความวิตกกังวลในกรณีของความตึงเครียดนะครับในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นกรณีของตัวรัสเซียยูเครนแล้วก็อาจจะไปถึงในเรื่องของตัวตะวันออกกลางด้วยก็น่าจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจของเขาซึ่งก็พอตลาดเริ่มที่จะประเมินได้นะครับว่า downside จากกรณีแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจยุโรปอาจจะมีภาวะในเรื่องของการกลับมาชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับจากเดิมทีที่อาจจะเติบโตประมาณสัก 0.5% หรืออะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดผลกระทบตรงนี้มันก็อาจจะหายไปประมาณสัก
ครับ
0.3 ถึง 0.5 percentage point ก็หมายความว่าตลาดก็น่าจะพอที่จะประเมิน downside ได้แล้วก็ราคาหุ้นในฝั่งนั้นนี่ก็ตกลงมานานพอสมควรแล้วก็รับรู้สะท้อนข่าวตรงนี้ไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดนะครับยังไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรใหม่ๆที่น่าจะมีนัยยะเพียงพอผมเชื่อว่าตลาดน่าจะยังคงมีโอกาสในเรื่องของการแกว่งตัวขึ้นอยู่นะครับในช่วงที่เหลือของเดือนนี้แล้วก็มองว่าปัจจัยหนุนก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวปันผลระหว่างกาลละนะครับที่เป็นเรื่องหลักสำหรับบ้านเราแล้วก็การ roll over นะครับของกองทุนในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่สำหรับภาพของการลงทุนในช่วง1ปีข้างหน้าหรือว่าหลังจากนี้ไปนะครับเราก็จะเห็นภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเราค่อนข้างที่จะดูแล้วดีกว่าในภูมิภาคนะครับแล้วก็ทำให้ในเรื่องของตัว
ครับ
ตลาดหุ้นเองเนี่ยก็มีทิศทางการปรับตัวขึ้นตามนะครับก็คงจะมองด้านที่เป็นค่อนข้างเป็นบวกมากกว่านะครับในภาพที่เหลือของช่วงที่เหลือของเดือนนี้แล้วก็มองในเรื่องของการเก็งกำไรในระยะสั้นๆน่าจะทำได้อยู่นะครับ
ครับ ฉะนั้นเรื่องของการเก็งกำไรในระยะสั้นยังสามารถทำได้ และก็ภาพรวมของ sentiment ตลาดในช่วงนี้จะยังคงอยู่ในขาบวก ถ้ากลับมาดูเรื่องราวของระยะสั้น โดยเฉพาะการลงทุนระยะสั้นที่จะเลือกเก็งกำไร ตัวไหนยังคงน่าสนใจ และตัวไหนยังสามารถลงทุนอยู่ได้ เดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงที่ 2 ของ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะครับช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาดูประเด็นเรื่องราวที่เป็นข่าวล่าสุดกันบ้างนะครับหลังจากที่วันนี้มีการประชุมกพช.ออกมานะครับซึ่งเป็นบวกในเรื่องของแนวทางแล้วก็ความมั่นคงของเรื่องพลังงานไทยนะครับล่าสุดในที่ประชุมนะครับมีการอนุมัติพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้านะครับหรือ PDP ในปีฉบับ 2558 ถึงปี 2579 นะครับแน่นอนว่าในแผนระยะยาว 21 ปีนี้จะมีการผนวกเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนอยู่ที่ประมาณ 25% ด้วยและจากเหตุผลในครั้งนี้จะส่งผลให้หุ้นที่อยู่ในกลุ่มพลังงานทดแทนจะได้รับผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหนฮะ
ครับก็คงจะได้ประโยชน์แหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานหลักๆของบ้านเราที่ใช้กันอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับการผลิตไฟฟ้าก็คือในส่วนของตัวแก๊สธรรมชาตินะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวถ่านหินนะครับก็แน่นอนครับการใช้ในเรื่องของตัวนโยบายที่จะสนับสนุนพลังงานทดแทนเนี่ยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผมว่าตลาดเราตอนนี้ก็มีหุ้นหลายตัวนะครับที่ทำธุรกิจที่เชื่อมโยงกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว IFEC นะครับตัวของ EA นะครับ SPCG นะครับและอื่นๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับสำหรับในเรื่องของตัวนโยบายที่ออกมาในรอบนี้ก็หลักๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะครับกับทางกพช.ที่มีมติออกมาในวันนี้ก็คือเรื่องหลักเลยก็คือในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนเข้ามาสนับสนุนนะครับเป็นพลังงานทางเลือกแล้วก็คงจะมีผลบวกไปด้วยกับในเรื่องของตัวโรงไฟฟ้าพวกถ่านหินอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับนอกเหนือไปจากนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการสปลิตท่อแก๊สนะครับอย่างที่มีข่าวกันอยู่ว่าจะต้องมีการแยกออกมานะครับก็ตอนนี้ก็จริงๆเนี่ยผมว่าผลกระทบเนี่ยตลาดพอจะรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผลกระทบกับตัวหุ้นปตท.เองเนี่ยคงจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับตอนนี้ก็ต้องเรียนว่ากำลังการผลิตหรือว่าในเรื่องของตัวท่อส่งแก๊สของปตท.ตอนนี้นะครับก็คือมีคนใช้กันอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เต็มนะครับถ้าให้มีการสปลิตออกมาแล้วก็จะมีการเปิดเสรีเนี่ยผมคิดว่าจะยังไม่มีการแข่งขันอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยมันก็มีในเรื่องของตัวความต้องการใช้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวอุปทานที่จะให้ใช้เนี่ยก็มีไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นการสปลิตออกมาคงจะไม่ได้กระทบอะไรกับในเรื่องของตัวผลประกอบการของปตท.นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการให้ปตท.เนี่ยพยายามที่จะ
ใช่ครับ
spin off หรือว่าขายหุ้นที่มีการถืออยู่ในกลุ่มพวกโรงกลั่นออกมานะครับตรงนี้เองเนี่ยจริงๆนัยยะนะครับกับปตท.คงไม่ได้เป็นลบเช่นเดียวกันแต่ว่าน่าจะเป็นลบกับในส่วนของตัวบางจากนะครับเพราะทุกคนก็วิตกกังวลกันอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
ในส่วนของตัวหุ้นตรงนี้เองนะครับปตท.ก็มีความต้องการที่จะขายออกมาในตลาดแต่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมยังคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องกังวลมากนักนะครับเพราะจริงๆเนี่ยจาก analyst meeting แล้วเนี่ยในส่วนของตัวปตท.เองนะครับผมว่าเขามีความตั้งใจที่จะหา partner เข้ามาถือหุ้นในส่วนของตัวบางจากไปมากกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะทำให้จิตวิทยาของตลาดตอนนี้อาจจะเป็นลบกับในหุ้นบางจากที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกันกับข่าวที่ออกมาในวันนี้เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็คงเป็น3เรื่องหลักๆนะครับที่จะมีผลกระทบกับหุ้นเป็นรายตัวไปนะครับแต่ยังไม่เห็นกับในเรื่องของตัวการปรับโครงสร้างราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นตัวของแก๊สหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวค่าการกลั่นที่ จะมีการปรับลดลงหรืออะไรพวกนี้ตอนนี้ไม่เห็นความชัดเจนแต่ว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้นะครับผมว่าอาจจะ มีความชัดเจนมากขึ้นกับในตัวของปตท.ก่อนนะครับก็ทำให้ราคาหุ้นของปตท.เองวันนี้เองก็ไม่ได้ปรับตัวลงมานะครับแล้วก็มีภาพของการดีดกลับขึ้นไปได้ดีกว่าตลาดเหมือนกันในวันนี้นะครับ
ครับ ครับแล้วถ้าขยับไปจับตาเรื่องของการประชุมสนชที่จะพูดถึงงบประมาณประจำปี 2558 อันนี้จะส่งผลให้กลุ่มธนาคารหรือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่อยู่ในเม็ดเงินจำนวนดังกล่าวที่มีการประเมินเอาไว้อันนี้ได้รับเรื่องราวของอานิสงส์นี้ด้วยไหมฮะ
ครับ ครับก็จริงๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นมาตลอดอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เรามีการรัฐประหารแล้วก็มีความชัดเจนกับในเรื่องของตัวการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วก็เงินลงทุนอะไรต่างๆนะครับตอนนี้เองก็คือรอเพียงแค่ความชัดเจนนะครับว่าโปรเจกต์ต่างๆที่เคยพูดกันมาเนี่ยจะเริ่มมีการลงทุนอะไรกันบ้างซึ่งนะครับเรามองว่าในเรื่องของตัวการลงทุนที่น่าจะได้เห็นก่อนและเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมนะครับก็คงจะเห็นภาพชัดกับรถไฟสายสีต่างๆที่น่าจะเริ่มมีการขายซองได้นะครับในช่วงปลายปีโดยเฉพาะอย่างเช่นในตัวของสายสีเขียวแล้วก็อาจจะมีการเปิดประมูลสายสีต่างๆตามมานะครับอันที่2ก็คือในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของตัวรถไฟรางคู่นะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะได้เห็นความชัดเจนกันในต้นปีหน้านะครับตอนนี้เองก็คือรออย่างเดียวแหละนะครับว่าหลังจากที่เราได้สภามาแล้วเนี่ยหรือว่าสนชมาแล้วนะครับจะมีการสรรหานายกแล้วก็งบประมาณต่างๆเนี่ยจะเริ่มเบิกจ่ายแล้วก็จะเริ่มมีการเปิดประมูลได้ตามปกติเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างผมคิดว่าน่าจะยังคงมีสตอรี่ให้เล่นอยู่นะครับน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะดูแล้วโดดเด่นสำหรับในเรื่องของการ ลงทุนนะครับในภาพของตัวระยะยาวในปีหน้าก็คงจะเป็นตัวของ CK หรือว่าช.การช่างนะครับแล้วก็ตัวของสเตคอนส่วนในเรื่องของตัวการเก็งกำไรในกลุ่มนี้นะครับก็คงจะต้องรอเล่นรอบตามข่าวไปแล้วกันนะครับถ้าตลาดมีโอกาสในเรื่องของการปรับฐานก็น่าจะเป็นจังหวะในการเข้ามาเลือกเก็บหรือว่าเก็งกำไรในหุ้นเหล่านี้นะครับทีนี้ในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับผมมองว่ายังไงก็เป็นกลุ่มที่บวกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็ต้องเป็นกลุ่มที่ปล่อยสินเชื่อให้แล้วก็กลุ่มแบงก์เองจริงๆถ้าเรามองไกลไปกว่านี้เนี่ยนะครับที่ทางดอกเบี้ยของบ้านเราที่ปรับตัวลงมาก่อนหน้าผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ปรับลงไปมากกว่านี้ละก็มีแต่ที่จะปรับขึ้นในช่วงปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยถ้ามีการปรับตัวลงมาตามอินเด็กซ์หรือว่าตามตลาดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเข้าซื้อได้นะครับแล้วก็ช่วงสั้นๆเองเนี่ยกลุ่มแบงค์นะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการอนุมัติงบนะครับสำหรับรอบครึ่งปีแรกแล้วก็จะมีการให้เงินปันผลตามมากลุ่มแบงก์เองเนี่ยนะครับถ้าย่อลงมาในช่วงสั้นๆก็น่าจะยังคงเป็นทางเลือกได้เหมือนกันสำหรับในการเลือกเก็งกำไรนะครับแต่ถ้ามองกันแล้วเนี่ยผมว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับยังไงก็เป็นหุ้นกลุ่มที่ต้องมีติดพอร์ตนะครับสำหรับภาพการลงทุนในระยะกลางถึงยาวขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับ สามารถซื้อได้นะครับสำหรับคนที่ติดพอร์ตสำหรับระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับจะเริ่มเปิดสายให้คุณผู้ชมสามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ปรึกษากับนักวิเคราะห์ในรายการกับเราได้นะครับเปิดสายแล้วเบอร์ 026580218-9 ครับสายแรกมาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
โอ้สวัสดีค่ะคือมีโตโยไทยอยู่ที่ต้นทุน
ครับ
36 บาทนะคะ และซิงเกอร์ต้นทุน
ครับ
18 บาท 60อะค่ะ ขอกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ TTCL อยู่ที่ราคา 36 บาท แล้วก็ซิงเกอร์ 18 บาท 60 สตางค์ครับ
TTCL นะครับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมานะครับเรื่องหลักๆเลยก็คือมาจากผลประกอบการในไตรมาสที่2นะครับที่ออกมาแล้วเนี่ยต่ำกว่าที่ตลาดมีการประเมินกันเอาไว้นะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือเกิดจากเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นที่มันต่ำลงไปมากกว่าคาดนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับจากการประชุมนักวิเคราะห์นะครับมุมมองที่ทางผู้บริหารให้มาผมคิดว่าเขายังคงมีความเชื่อมั่นนะครับว่าค่าเฉลี่ยในเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นทั้งปีเนี่ยน่าจะกลับสู่ระดับที่เป็นปกตินะครับหลังจากที่ไตรมาสที่2เนี่ยเป็นไตรมาสที่รับงานที่มีมาจิ้นต่ำเข้ามาแล้วก็เป็นตัวที่ฉุดรั้งในเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นลงมาในเบื้องต้นนะครับก็คิดว่าราคาหุ้นที่ลงมาในตอนนี้นะครับในเชิงของตัวเทคนิคในตัวของ TTCL นะครับอาจจะมีแนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ในโซนบริเวณของตัว30
ครับ
บาท30 บาท 30.5 นะครับหรือว่า
ครับ
ในบริเวณใกล้ๆ30 ต้นๆนะครับอาจจะไปรอซื้อเฉลี่ยแถวนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ
ครับ
TTCL นะครับในส่วนของตัว อีกตัวหนึ่งคือซิงเกอร์นะครับก็คิดว่าในเรื่องของตัวราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยหลักๆเลยก็เช่นเดียวกันผิดหวังกับผลประกอบการที่ออกมานะครับก็ราคาหุ้นมีการปรับตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับถ้าจะประเมินในเรื่องของตัว
ซิงเกอร์ครับ
downside เนี่ยก็คือบริเวณของตัว17 บาทนะครับจะเป็น downside สำคัญแล้วก็ถ้าไม่หลุดยืนได้นะครับแนวต้านที่เราน่าจะได้เห็นกันหลังจากวันนี้มีสัญญาณของการกลับตัวเนี่ยอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปใกล้ๆกับบริเวณของตัว18.50 บาทหรือว่า19 บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวซิงเกอร์
ครับนี่ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ TTCL อยู่ที่ประมาณ 30 บาท 50นะครับหรือประมาณ 30 บาทสำหรับแนวรับขณะที่ซิงเกอร์อยู่ที่ประมาณ 17 บาทนะครับส่วนแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ 18 บาท 50 ถึง 19 บาทครับสายต่อไปคุณวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สอบถามได้เลยครับ
ค่ะ ขอทราบตัว AOT ขับกับ BUF นะคะว่าตอนนี้จะเล่นถือยาวหน่อยได้ไหมคะ
อีกตัวหนึ่งอะไรนะครับ
ฟัง AOT ค่ะกับ BUF ค่ะ
ครับ อ๋อกับบัสนะครับได้ครับ
AOT ก่อนละกันนะครับ
ได้ครับ
จากราคาตรงนี้นะครับผมว่าโดย pattern แล้วเนี่ยนะครับถ้าจะต้องการเก็บราคาหุ้นที่น่าจะได้เปรียบหน่อยนึงผมว่ารออ่อนตัวลงมาหน่อยดีกว่าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยดูจะเป็นลบนะครับอาจจะลงมาตั้งหลักแถวประมาณสัก205นะครับหรือ200ต้นๆน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าเก็บหุ้นตัวนี้นะครับก็แนะนำในเรื่องของการอ่อนตัวลงมาซื้อครับสำหรับตัว
ครับ
AOT เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ยังคงมองด้านบวกอยู่นะครับแล้วก็ผลประกอบการไตรมาสที่ ออกมาเนี่ยนะครับไตรมาสที่ 3 ของเขานะครับเพราะปิดงวดบัญชีไม่ตรงกับคนอื่น ก็ออกมาแล้วเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ผิดไปจากที่คาดนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มไตรมาสที่4เนี่ยก็คือในช่วงกรกฎาคมถึงกันยาน่าจะเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างมีสัญญาณของการกลับตัวมาฟื้นตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นผลประกอบการ
ครับ
AOT จะดีขึ้นตามลำดับครับก็รออ่อนตัวลงมารับซื้อตามแนวรับไปแล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งคือ
บัสครับ
BAF BAFS หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
ครับ
ถ้าเป็นตัวของ BAF นะครับก็มองในเชิงของตัวเทคนิคก็คือมีการสร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการ trading ไปก่อนละกันนะครับแนวรับหลักๆสั้นๆเนี่ยนะครับจะอยู่แถวประมาณสัก37 บาทนะครับหรือว่า36 บาท 75 หรือ 36 บาทเท่านั้นนะครับถ้ามองจากกราฟเราก็จะเห็นภาพของตัวเส้นค่าเฉลี่ยที่เรียงตัวกันอยู่เป็นแนวรับนะครับถ้ารับได้นะครับอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เกินจากบริเวณของ high เก่าที่37 บาท 75 เท่านั้นนะครับก็แนะนำในเรื่องของการอ่อนตัวลงมาซื้อเก็งกำไรในตัวของ BAF ครับ
สายต่อไปครับสวัสดีครับเชิญครับ
ฮัลโหล
คุณพรสวัสดีครับ
ค่ะถามสามารถอะค่ะมีทุนอยู่
สามารถนะครับ
26.10 บาทตอนนี้ซื้อถั่วได้ไหมคะ
26.10 บาทใช่ไหมครับ
ทุนเท่าไหร่
26.50 บาท
26.50 บาทนะครับสามารถนะครับ
ค่ะแล้วก็ CK 26 บาทขายก่อนไหมคะ
ได้ครับฟังทางโทรทัศน์นะครับ
ค่ะ
สามารถ26 บาท 10 สตางค์สำหรับทุนสามารถซื้อถั่วเฉลี่ยได้ไหมครับ
ก็ถ้ามองจากทางเทคนิคแล้วก็น่าซื้อเฉลี่ยนะครับพื้นฐานเองเราก็แนะนำซื้ออยู่แล้วในตัวของสามารถนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองกันในเรื่องของตัวผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยนะครับแม้ว่าไตรมาสที่ผ่านมาจะดูแล้วไม่ค่อยปรับตัวขึ้นประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนฉุดจากในเรื่องของตัว
ครับ
Samtel เองนะครับที่งานประมูลภาครัฐเนี่ยหายไปในช่วงไตรมาสที่
ครับ
2 แต่ว่าเราเชื่อว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันน่าจะเริ่มกลับมาเป็นปกติราคาหุ้นก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ครับแนะนำในเรื่องของการถือไปแล้วกันนะครับถ้ามีต้นทุนสูงกว่าราคาตลาดปัจจุบันในตัวของสามารถนะครับสำหรับในส่วนของตัว
CK อีกหนึ่งตัวครับ
CK นะครับ
ซื้อไว้ที่ 26 บาท
CK 26 บาทนะครับถามว่าจะล็อกกำไรดีไหมนะครับถ้าเป็นมุมมองของกลยุทธ์นะครับในเชิงของตัวเทคนิคเนี่ยก็อาจจะเป็น timing หรือว่าเป็นจังหวะหนึ่งเหมือนกันที่น่าจะล็อกกำไรนะครับแล้วก็รออ่อนตัวลงมาเนี่ยอาจจะได้ซื้อแถวประมาณสัก26นะครับหรือ25
ครับ
บาท 50อีกครั้งหนึ่งนะครับก็รออ่อนตัวก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าเข้ารับสำหรับตัวของ CK อย่างที่เรียนครับว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีตามในเรื่องของตัวงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐนะครับแล้วก็มองภาพระยะสั้นๆก็อาจจะล็อกกำไรก่อนก็ได้ครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เปิดสายคุณผู้ชมสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับถ้าย้อนกลับมาดูครับคุณวิกิตครับฉะนั้นสำหรับใครที่ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เซ็นเด็กมีการปรับย่อลงไปประมาณสัก 1,400 กว่า
ครับ
แล้วหลายคนก็อาจจะมีการขายทำกำไรออกมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อช่วงจังหวะนี้สามารถเป็นช่วงที่ใช้ในการถือหุ้นต่อได้ไหมฮะ
แนะนำเป็นลักษณะของการเลือกลงทุนเป็นรายตัวนะครับหรือว่า
ครับ
selective buy อาจจะมองหาหุ้นที่ยังไม่ค่อยขึ้นในช่วงที่ผ่านมา นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหุ้นเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะเลือกขึ้นหรือว่าเลือกเล่นได้เป็นรายตัวอยู่นะครับในช่วงที่เหลือของเดือนเพราะว่าถ้ามองจากภาพรวมใหญ่แล้วอย่างที่เรียนครับว่ามันมีโอกาสสำหรับในเรื่องของการเก็งกำไรไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะมีการปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงของปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าก็ค่อยมาหาจังหวะในการเข้าซื้อรอบใหม่นะครับตอนนี้เองก็แนะนำในเรื่องของการเลือกซื้อเก็งกำไรเป็นรายตัวไปก่อนแล้วกันแล้วเลือกตัวที่ยังอยู่ข้างล่างดีกว่าหรือเลือกหุ้นที่มีสตอรี่หรือว่ามีปัจจัยหนุนเป็นรายตัวไปครับ
ครับ ครับเอาละครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับทั้งในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวในช่วงนี้ยังคงประเมินกรอบไว้นะครับสำหรับแนวรับอยู่ที่ประมาณ 1,535 ที่ประเมินเอาไว้ว่าน่าจะยังไม่สามารถหลุดได้ในช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ภาพรวมแนวต้านด้านบนที่ความพยายามที่จะผ่านขึ้นไป 1,550 ในสัปดาห์นี้อาจจะยังเห็นอยู่แล้วก็ภาพของสัปดาห์หน้าอาจจะมีการ break out จาก 1,550 ขึ้นไปได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ครับขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ของ Stop Loss ฝ่าย THANAWAN PANTHACHOT นะครับแล้วก็เข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ใช่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับภาพรวมการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมบัณฑิตและคุณวิกิตรวมไปถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ